เพิ่นใส่ชูรสอยู่บ่นี่
โอ้ยไปเอามาใส่ไปเถอะนะเพิ่นบ่ใส่มันนั่นน่ะอยู่หั่นย่างไปเอามาโลด
อืมสร้างมัน
สวัสดีจ้ายายแหน๋วค่ะยายแหน๋วคนสวยข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆกินกับอะไรกินกับตำบักหุ่งกับขั่วป่นนี่ค่ะ
ใส่เลยอันตัวสูงบ่
เออนั่นล่ะเออ มีแกงขี้เหล็กนำค่ะพี่น้องบางทีแกงขี้เหล็กเอิ้นหมู่มากินนำเพื่อนรัก หักเหลี่ยมโหด <laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ตำบักหุ่งค่ะต้มไข่ค่ะมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะมา แซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ มาเพื่อนมากินนำค่ะมื้อนี้อะ เห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะ อืมซ้ำนี่ก็พอเนาะนี่นี่โอ้พอดีเลยกินเลยหมู่ เออเพื่อนรักมากินนำเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ว่าคนเด้อ คนเด้อคนเด้อ เพิ่นบ่ได้ใส่ชูรสเพิ่นเอาแกงขี้เหล็กมาให้
เพิ่นบ่กินชูรส
อือ ตำบักหุ่งแหน่เผ็ดเผ็ด ตำบักหุ่งอีหลีเลยค่ะบางทีพุ่น
อ๋อ
อืมอืมอืม อืมแซ่บ สมคักเนาะ ไผบุญเฮ็ด
อุ้ยตัวเองเขาได้เฮ็ด
อืม เอากิน อืมน้ำอืม มะกอกสองหน่วย
ป่านนี้ยังว่าบ่สุก
ตำบักหุ่งใส่บักกอกค่ะ ง่ายมัน ใส่บักเขือพวงหน่อย แซ่บ คิดอย่างสิครับพี่น้อง ข้าวอุ่นมันบ่ เพิ่นแกงใส่หนัง อืม หนังมาเปื่อยค่ะแต่ <laughs> ขวาปนนะ ปนปลาทูเลยนะ ขวาปนค่ะ
เสียก่อน
เอ้าข้าวตำมาบ้าน มันเคยกินเพราะยังกินน้อยเดียว มาห้ากัน ยายไผ่เอาปนปลาคอมาหาก็กินก่อน อืม กินหลายไม่แห้ง บ้ากินข้าวบ่แซ่บไปกินหาหมู่กิน อืม
คนตัวบอก
อืมแซ่บเลยหยิบไปยังไง บ่แซ่บมันบ่เข้ม มันก็เหนียวมันก็เหนียวสู้ค่ะอืมต้มไข่กินให้อืม อืมยำกินได้ อืม แกงขี้เหล็กมันแก้ปวดหัว อืม กินบ่อืม มันเป็นยากินได้หลาย ไปหยัง
เอาล่ะ
อืมปานซิม บอกให้กินได้หลายเศร้าซ้ำหมอนี่ ย่านอ้วนบ่ สดเด้อค่ะแกงขี้เหล็กใส่หนัง นี่แหละหนังของนั่นค่ะนี่หนังมึงสิค่ะหนังหนังคักแน่ อืม อืม
กินบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บอยู่ดีล่ะ
อืม หนังมันเปื่อย มันงามกุน มันก็จี๊ดเหมือนกันมี่ มาน้ำแข็งอยู่พี่ แม่
บ่บ่บ่ห้ามกิน
บอก บ่กินหยัง บ่เฮ้ย
เออพอละ
เฮ็ดหยังให้พ่อใหญ่อินกินซั่น
เอาซุปหน่อไม้
อืม
เอาอันแกง แกงปีกไก่ซื้อน้ำเยซื้อน้ำบักนม
อืม แซ่บเลยพี่น้องมาเด้อ
ทอดหมูแต่ยังบ่มีผู้กิน เอาก็ยังกินข้าวกับมันมันเจียว สองสามคำบ่แซ่บ
อืมอืมหนึ่งมันแจ่วบ่เฮ้ย
กินยังบ่แซ่บ
ซื้อมันแจ่วหนึ่งบ่
มันเจียวไอ้ห้ายุอาม่าให้ว่านบ่ทันได้มีเงินให้มันมาสี่สิบบาทบ่เอาเอาก็จังเอาเฮ้ยจัง
สั่งก็เถอะ อืม
อีห้ายุ
กินข้าวรสค่ะ แกงเผ็ด น้อยคน
สงสัยนุ่งเสื้อข้างหน้าไปข้างหลัง
บอก
แม่นอะไรมาฟ้าวหลาย
ว่าเป็นหยัง เมื่อใส่เสื้อขาวบ่
ฮะ
ใส่เสื้อขาวบ่ มื้ออื่นนะ
บ่หนา
ใส่เสื้อหยังสั่นไปมื้ออื่น
เขามีสุดเอาอยู่
หืม พูดหยัง
มันจะมานุ่งน้ำตู้อีกละตู้ใดมันบ่งามก็บ่เอา
มาบ่ อืมอืม มานุ่งพี่ น่าจะเช้าเลย
โอ้ยสิมาแต่เช้า
เฮาบ่เฮ็ดหยังหรอกเฮาสิฟ้าวเฮ็ดนำเลย โอ้ไปเรื่อย
เอาสิโทรบอกตัวดอกตื่นสวยอีก
เอ้าโทรบอกเลยอืมคนสวย
แม่ไม่เอาเราบอก
มามาล่ะมามากินนำกันมา
เอาเลยเด้ ยังบ่ได้ให้แต่ปลาแดกเพิ่นเอามาอีละปลาแดก
ค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ